ยร์หนึ่ง รถที่บ้านไม่เคยใช้เกียร์หนึ่ง
<laughs> ตอนนี้เซลล์ไล่ออกเลย <laughs> มากวนแน่นอน
<laughs> แล้วบอกทางด้วยนะผมหล่นนาไปนะ
<laughs>
เริ่มรู้สึกได้แล้วแหละ
ครับพี่
รู้สึกได้แล้วแหละเพราะว่าเสียงเครื่องมันเงียบ
ครับ มันไหลอะพี่คนละคันเลยอะ
ครับ
เหมือนได้อีกคันนึงอะ
อืม
นึกว่าโดน นึกว่าโดนปล้นนะ
ผมชอบคิดอะไรให้ตลกไง เพราะว่าอ้าวอยู่ๆพี่ล่ามบอกว่าอยู่บ้านอยู่อ่าอู่อยู่ข้างวัด เออโทรมาผมเห็นที่เปิดกระจกมองแล้ว ช่างปะวะผมก็นึกในใจ พอสักแป๊บโทรมา
เอ้ยไม่เห็นขับรถตามผมมาเอ้ยสงสัยไม่รู้ครับ
อ๋อ มันมีทางไปทะลุตรงนั้นหรือไงครับ
มีพี่
หรือว่าไปธุระใหม่ไหนมา
หึก็จากออก
ก็คือออกไปรับนี่แหละ
ออกไปรับโดยตรงเลย
อ๋อครับ
หมุดมาไม่ถึง
อืม
มัน
โอ้ยหมุดมาถึงใครก็จะเชื่อพี่เดี๋ยวนี้
<laughs>
Google แม่งยิ่งไอ้นี่อยู่
พากันไปในข่าวอะเนาะ
ประวัติอ่าใช่ประวัติไม่ค่อยดีอยู่
<laughs> พาลงอะไรนะ
พาลงเอ่อแม่น้ำเจ้าพระยาที่นครสวรรค์
ไอ เออท่าเรือเลยอะโอ้โห
ครับ
มันก็น่าลงอะเนาะ
อืม
โอ้
ไม่บางทีขับมันต้องดูอ่าไอคนคนนั้นนะเขาอาจจะไม่ได้ใช้ จี พี เอส ประจำแล้วไปเชื่อมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้ใช่ผมว่านะ
ครับ นี่มันจะสุดแล้วนะข้าวท้องจะสุดแล้วนะ
ใช่พี่ ข้าวก็ แก่ไว้เดี๋ยวนี้
ครับ
อันนี้ปลูกทีหลังขึ้นตามกันเฉยงงเลย
อ่าฮะส่วนใหญ่ก็ต้องอย่างนั้นแหละเพราะว่าเหมือนว่าไม่เหมือนข้าวไม่อยากน้อยหน้ากัน ท้องท้องเดียวกันอะไรแบบเนี้ย
<laughs> แปลกเนาะพี่เนาะผมงงเลย
ใช่ครับ ผมก็ทำไว้หกทำเล่นๆไว้หกไร่ทำกินสามไร่
โอ้อันนั้นทำเล่นแล้วเหรอนะเยอะนั่นนะหกไร่อะ
โอ้ยเมื่อก่อนทำตั้งหกสิบไร่พี่
โอ้โห
ทำข้าวส่งตัวเองเรียนเนาะ พอ
หกสิบไร่เลยเหรอพี่
ครับหกสิบไร่
ไม่ใช่น้อยนั่นนะ
ก็เรียกอะไรสองสามสี่คนพี่น้องอะครับ
ครับ
ครับ
เลี้ยวขวาพี่ ยังไง ดึงดีจังเลย
อืม
อ่ะเห็นไหมมันจะดึงเห็นไหม มันจะไม่ฮืดฮืดอ่ะ มันจะดึงมันจะเพราะว่าแรงบิดมันอยู่ต้นๆไงพี่
ครับ
ทุกทีเฟืองมันจัดแล้วมันออกหมดอะ
อืม อันเดิมเวลา <coughs> เวลากด
<laughs> มันจะฮืดฮืด
เหมือนจะรู้สึกว่าเรากดใช่ใช่
มัน slow มันจะไม่พุ่งแบบนี้
ใช่
เนี่ยไหลแล้ว
อ่า
เนี่ยแหละไหลแล้วเนี่ย
แปดสิบสองพันรอบ โอเคนะ
ครับวัด จี พี เอส ได้เลยพี่
ครับ
อันนั้นไม้มันแก่ไม้ไม้มันดูไม่ได้ออกหรอกเพราะว่าเราเปลี่ยนเฟืองท้าย
ใช่ใช่ ใช่ เพราะมันจะตามก็
พี่ดูความรู้สึกดิแปดสิบมันยังไวขนาดนี้เลย
ครับใช่ ก็คือตามความ อันนี้เดี๋ยวเราวนกลับได้เลยใช่ปะ
<laughs> ได้พี่ โอเคเนาะพี่เนาะ
ได้ครับ
โอ้ ขอบคุณพี่มาก